ก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็หน้าสด <laughs> ลองกล้องมือถือใหม่เนาะ วันนี้ก็เข้าเรื่องเลยแล้วกันเนาะ อยากแบบรู้สึกอยู่ๆก็อยากทำขึ้นมานะ เสื้อนี่ก็แอบแบบ <laughs> เป็นใส่ทับไปอีก ก็จะลองทำนะคะ เป็นเหมือน Q&A ของ IELTS เนาะว่าหลักๆแล้วคนเนี่ยเขาสงสัยอะไรกัน แล้วก็มีเรื่องอะไรนะที่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆ หรือว่าใครนะที่จะไปสอบแล้วก็ได้ฟังแล้วก็เผื่อจะเป็นประโยชน์นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย ตอนแรกสุดเนาะก็ IELTS คืออะไร อ๋อ หลายคนก็ เอ๊ะ IELTS คืออะไร IELTS นะคะ ก็คือการสอบวัดระดับภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาจะสอบค่อนข้างละเอียดเลย มี 4 skill นะคะ ก็คือมี listening มี reading นะคะ writing แล้วก็ speaking นั่นเอง โดยที่ทั้ง 4 skill เนี้ย คะแนนทั้งหมดเขาก็จะเต็ม 9 นะคะ ก็คือจะเป็นเหมือนแบบ 1-9 อะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็คะแนนแบบเวลาคนพูดคำว่า overall เนี่ย overall ก็คือการเฉลี่ยนะคะ การเฉลี่ย band ทั้ง 4 skill แล้วก็หาร 4 นึกออกไหมคะ เอามาบวกบวกบวกแล้วก็หาร 4 แล้วคะแนนได้เท่าไหร่นะคะ ก็จะปัดขึ้น เช่น ถ้าสมมุติเราบวกออกมาทั้งหมดแล้วเราได้ 6.75 หมายความว่าอะไรคะ หมายความว่า overall เราก็จะปัดให้เป็น 7.0 นั่นเองนะคะ โอเค ประมาณนี้เนาะ เรื่อง IELTS นะคะ ซึ่งก็จะมาเล่าให้ฟังเนาะว่าเห็นหลายๆคนเนาะ บางทีแบบตามเพจหรือตามแบบในกลุ่มในอะไรเขาชอบมาถามกัน ว่า เอ๊ะ IELTS เนี่ยมันมีกี่แบบหลักๆเลยเนาะ มันก็มีเป็น 2 แบบนะคะ ก็คือเป็น general training เนาะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นแบบ academic แบบ general training เนี่ยก็เหมือนจะเป็นเกี่ยวกับไว้แบบน่าจะเป็นไปทำงานหรืออะไรเป็นแนวนี้นะคะ ส่วน academic ก็ตามชื่อนะคะ เชิงวิชาการเนี่ยก็จะใช้ในการเรียนนะคะ ทั้งบางทีก็จะเป็นทั้งระดับ undergraduate หรือว่าเป็น postgraduate เลยเนาะ โดยที่ academic อะต้องดูดีๆนะ เพราะมันมีแบบ academic เฉยๆ กับ academic แบบ UKVI ซึ่ง UKVI อะมันจะเกี่ยวกับการไปทำวีซ่านะคะ เข้าประเทศอังกฤษเนาะ แล้วหลายคนก็เริ่ม เอ๊ะ แล้วพี่คะ เราจะต้องสอบแบบไหนคะ คือมันอยู่ที่ requirement ของน้องนะคะ ว่าน้องเนี่ยเขาจะเขียนเลย สมมุติน้องจะไปสมัครคณะอะไรสักอันหนึ่งเนี่ย เขาจะเขียนเลยว่า IELTS นะ เขาเอาแบบ UKVI เท่านั้น หรือเขาเอาแบบ Academic ก็ได้ อ่าฮะ ประมาณนี้ก็คือเลือกเอา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่สำคัญเลยนะ ก็คือ each band เขาเอาเท่าไหร่ โหยกล้องมันดันแสงมากเลย <laughs> หน้าสวยมากเลยทั้งๆที่หน้าสด <laughs> โอเค each band เขาเอาเท่าไหร่เนี่ยก็คืออย่างนี้ค่ะ สมมติว่าเราจะไปสมัครเข้าที่ที่หนึ่งสมมติเป็น ABC University เนาะ เราบอกเราจะไปเรียนปริญญาโท in marketing สมมติ เขาเขียนว่า overall 7.0 เนี่ย ให้น้องกดเข้าไปดูนิดนึง มันจะมีแบบช่องเหมือนแบบคลิกเข้าไปใช่ไหมคะ กดเข้าไปดูเป็นแบบรายละเอียด more information นะคะ เข้าไปก็จะพบกับ each band เนี่ยเขาจะเขียนเลย เช่น เข้าคณะนี้นะคะ เอา overall 7.0 เนาะ each band no less than 6.5 แปลว่าอะไร แปลว่า no less than ก็คือห้ามต่ำกว่า หมายความว่าถ้าได้ 6.5 ใน band นั้นคือได้ อ่ะ พูดอย่างนี้อาจจะงง เดี๋ยวขยายความก่อน เดี๋ยวต้องแอบจดใน iPad ด้วย ก็คือนะคะ ขยายความเรื่อง each band เนี่ย อย่างที่พูดไปตอนแรกสุดเลยว่า IELTS เนี่ยเขามี 4 อัน listening reading writing speaking นะคะ เวลาคะแนนออกสมมุติว่า listening อ่ะเราได้ 8.0 reading เราแบบได้ 7.5 นะคะ writing สมมุติเราได้ 5.5 แล้วก็ speaking เราได้ 6.5 เราเข้าไปดู requirement ของเราเนาะ แล้วสมมติว่า requirement เราเขียนว่า overall 6.5 สมมุตินะ คณะที่เราจะเข้า overall 6.5 no less than 6.0 หมายความว่าอะไร หมายความว่า each band no less than 6.0 ทั้งที่สมมติคะแนนเนี้ย โอ้โห ดูแบบ ยังไงมันได้ 6.5 แน่นอนอะ8 7.5 6.5 5.5 เนาะ แต่คะแนนนี้มันก็จะใช้งานไม่ได้ เพราะอะไร เพราะมันมี1 band เนี่ย มันได้ 5.5 นึกออกไหมคะ เออ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยนะที่หลายคนอะพลาดไปแล้วก็แบบน่าเสียดายมากๆเลย คือเคยเห็นเหมือนกันเนาะ เป็นคนรู้จักกันหรือไม่แน่ใจหรือแบบเหมือนมันเคยเห็นอะมันเข้ามาใน Facebook หรืออะไรไม่รู้อะเหมือนเขาก็สอบถึงนั่นแหละ overall 7.0 อะไรเงี้ย เออ แต่ว่าจริงๆแล้วคะแนนเนี่ยใช้การไม่ได้ เพราะมีอยู่ band หนึ่งอะเหมือนได้ 6.0 หรือว่า 5.5 นะคะ ก็เพื่อนๆต้องดูรายละเอียดตรงนี้นะคะ ให้ดีเลยเนาะเพื่อที่เราจะได้รู้นะว่าเราต้องทำกี่คะแนนนะคะ โอเค เราก็ move on ไปพูดถึงเรื่องต่อไปเลยแล้วกัน อยากจะพูดตรงนี้มาก เห็นหลายคนหลายกระแสนะคะว่า IELTS กับ TOEIC เนี่ยมันเหมือนกันหรือเปล่า แล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยมีหลายๆคนนะคะ พยายามเหมือนแบบไปพูดอะว่า เฮ้ย ถ้าคุณจะสอบ IELTS นะ คุณสอบ TOEIC ก่อนสิ เพื่อเป็นการฝึกภาษา สำหรับตัวพี่นะคะ คือมันไม่เกี่ยวกันนะคะ มันคนละส่วนคนละอย่างกันเลยนะคะ คือ IELTS เนี่ยเราสอบ 4 skill นะคะ แต่ TOEIC เนี่ยเราสอบแค่ 2 skill 2 skill เนี่ย TOEIC นะ สมัยปีมะโว้ที่พี่ไปสอบนะคะ ก็จะสอบแค่ listening กับ reading นะคะ เขาจะไม่มี part writing แล้วก็ part speaking นะคะ แล้วคะแนนเขาก็รู้สึกจะเต็ม 990 อ่ะ แค่คะแนนก็ไม่เหมือนกันแล้ว แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือรูปแบบข้อสอบที่มันไม่เหมือนกันเลย รูปแบบนะคะของ IELTS เนี่ยแทบจะไม่มี choice เลยนะคะ แทบจะไม่มี choice เลย ถ้ามีก็โอ้โหน้อยมาก อาจจะอยู่ใน listening 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้ออะไรว่าไปนะคะ ส่วนใหญ่ของ IELTS เนี่ยจะเป็นเติมคำนะคะ เน้นให้เราเขียน แต่สำหรับ TOEIC เนี่ย listening ก็จะเป็น choice หมด ไม่แน่ใจว่าจะเป็น A B C D หรือว่าจะเป็น A B C D E นะคะ ไม่แน่ใจว่า 4 หรือ 5 choice เนาะ แล้วก็ส่วนที่ต่างกันมากมากเลยนะคะ คือ reading ถ้าในส่วนของ IELTS เนี่ย reading เขาจะมีเป็น three long passage นะคะ ก็คือว่ายาวมาก 1 passage ถามประมาณ 10 10 เกือบ 15 ข้อเลยนะ อาจจะแบบ 12 หรืออะไรเงี้ย คือเฉลี่ยแล้วรวมกันเนี่ยให้ได้ 40 ข้อนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ทำไม่ค่อยทันเนาะ เพราะว่ามันยาวมากๆ แล้วก็อย่างที่บอกว่าคำตอบคือเป็นเติมคำ เขาอาจจะมีถามเป็นแบบ true false not given ก็เขียนให้ถูกนะคะว่า true false not given หรือบางอันก็จะเป็น yes no not given นะคะ จะไม่เราก็อย่าไปย่อเขานะคะ เออแบบ not given เป็น ng อะไรเงี้ย <laughs> คะแนนตัดไปหมดนะคะ เออ เนี่ยเนาะ แต่ว่าถ้าเป็น TOEIC นะ กลับมาที่ TOEIC นะคะ เขาจะเป็น passage เนี่ยมีประมาณแบบ3,800,000 อันอะเยอะมาก รู้สึกแบบแต่เป็นอันแบบกระจิบกระจ้อยกระยิบกระย่อย หรือบางทีอย่างเงี้ยเป็นหนึ่ง passage มันเกี่ยวกับแบบจดหมายสมัครงาน หรืออาจจะเป็นแบบเออตารางรถไฟ ตั๋วรถไฟอะไรเงี้ย แล้วก็มีคำถามย่อยแค่ 3 ข้อนะคะ ซึ่งเหมือนเวลาที่เราฝึกอะถ้าเราไปฝึก TOEIC อะ TOEIC มันจะเป็นแบบแนว speed test นะคะ มันจะเป็นแบบหุยอ่านแล้วก็แบบตอบตอบตอบกา choice นะคะ แต่ IELTS เนี่ย ถ้าอ่านเร็วแบบนั้นเนี่ยน้องอาจจะตอบผิดได้นะคะ คือด้วยความที่มันต้องเติมคำเนี่ย capital letter เอยแบบตัวสะกดเอยอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะต้องให้เวลากับมันนิดนึงเนาะคำแนะนำนะคะ ถ้าถามพี่นะ จะไปสอบ IELTS แล้วควรสอบ TOEIC ก่อนไหม คือไม่ต้องนะคะ เปลืองตังค์เนาะ <laughs> เราสอบว่าเราจะสอบอะไรนะ ถ้าเราต้องใช้ IELTS เราก็สอบแค่ IELTS อย่างเดียวเนาะ โอเค move on จากข้อนี้ move on จากข้อ 3 ไปเนาะ โอ้ยแบตจะหมดหรือเปล่า แบตอย่าเพิ่งหมดนะเด้อ โอเค Move on จากข้อนี้มานะคะ ก็จะเริ่มมาเข้าเรื่องแล้วนะคะว่า แล้ว sorry ค่ะ IELTS นะคะ มันสอบยังไงเนาะ ทำอะไรเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ต้องพูดถึงขั้นตอนการสอบนั่นเองนะคะ ขั้นตอนเนาะก็คืออันแรกเลยเราก็คือต้องสมัครเข้าไปในเว็บไซต์ของเขานะคะ ลอง Google เข้าไปแล้วก็เลือกสนามสอบนะคะ เลือกสนามสอบเสร็จนะคะ ก็ เลือกว่าจะสอบคอมพิวเตอร์หรือสอบแบบ paper ดูดีๆนะคะ กดผิดจ่ายเงินนี่แบบเปลี่ยนไม่ได้เนาะ แล้วสำคัญที่สุดนะคือว่ามันจะต้องตัดบัตรเครดิตนะคะ แล้วก็ มีการอัปโหลดเพื่อเป็นการยืนยันตัวตน อาจจะเป็นบัตรประชาชนพาสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยนะ เข้าไปในระบบเขานะคะ โอเค ประมาณนี้นะในการจองสอบเนาะ ส่วนคะแนนเนี่ยก็ วันที่ไปสอบเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาจะบอกนะคะว่าเมื่อเรามาสอบวันนี้คะแนนของเราจะออกวันไหนกี่โมงนะคะ เช่นสมมุติเราไปสอบวันที่ 10 ใช่ไหม เจ้าหน้าที่อาจจะบอกว่าโอเค ถ้าเป็น paper นะคะ มันจะประมาณ อาจจะประมาณ 14 วันทำการเนาะ คะแนนเราอาจจะออกวันที่ 24 อันนี้สมมุตินะคะ เออ หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือสามารถ ไปฟังประกาศในตอนเราสอบได้เลยเนาะ โอเค อันนี้ เราก็พูดถึงการสอบไปเรียบร้อยแล้ว โอเค